สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับศูนย์รถมือสองนะครับกับทางเม้งเพชรยนต์ครับกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับกลับมาพบกับเม้งครับกันอีกเช่นเคยนะครับที่ทางบริษัทเพชรยนต์ครับสาขาสุวินทวงศ์46ครับที่ตั้งครับอยู่ตรงแขวงลาดผักชีเขตหนองจอกกรุงเทพมหานครครับคลังรถมือสองครับที่ใหญ่สุดในย่านนี้นะครับคลิปนี้นะครับผมพามาชมครับรถขับ7ที่นั่งครับเข้าใหม่สไตล์ MPV นะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าคันนี้ขึ้นเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลย เป็นรถเทิร์นลูกค้านะครับมาพร้อมกับราคาเพียงแค่ 300,000 ครับ 10,000 บาทครับ ก็ Honda ครับ Mobilio 1.5 RS ตัวท็อปคันนี้ครับเป็นโฉมปี 2017 ครับจดปี 18 ครับรถบ้านครับมือเดียวผู้หญิงใช้งานสภาพเดิมสวยครับต้องบอกก่อนครับรุ่นของตัว Honda Mobilio ครับคันนี้เป็นตัวท็อปที่มีเข้ามานะครับไฟด้านหน้าครับได้เป็นงานไฟครับ multi-reflector นะครับกระจกด้านหน้าครับตัดด้วยงานสี piano black พร้อมโลโก้ของตัว RS ตัวท็อปที่มีให้มานะครับตัดหมอกคู่ล่างมาให้เรียบร้อยนะครับนี่คือสภาพแรกเข้าใหม่ๆนะครับยังไม่ทำการปรับสภาพเครื่องยนต์เบนซินครับของตัว i-VTEC ขนาด 1.5 นะครับที่มา 101 117 แรงม้าที่มานะครับคันนี้จัดทรงรองล้อในแม็กซ์สโป๊ขนาด 15 นิ้วแล้วนะครับนี่คือสภาพแรกเข้าใหม่ๆเลยนะครับลูกค้านะครับมาเทิร์นรถคันใหม่นะครับประทางบริษัทยนต์ออกไปนะครับและคันรถคันนี้ถือว่าเป็นรถ7ที่นั่งที่น่าใช้งานสภาพสวยๆในราคาผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 5,000 บาทครับล้อแม็กซ์สปูดสปูปครับขนาด 15 นิ้วนะครับมัดมาเพราะยางปี 2023 แล้วนะครับแต่ยางปี 2023 นะครับสียางครับหน้ากว้าง 195 ความหนา 55 เป็นยาง R15 นะครับด้านหน้าเป็นงานเบรกดิสนะครับด้านหลังครับได้เป็นงานเบรกดัมนี่คือสภาพได้เข้านะครับผิวพรรณด้านข้างครับสภาพสวยๆเลยได้เป็นงานสีขาวนะครับจุดมองข้างครับปรับพับไฟฟ้ามีงานที่ตัวเรียบร้อยครับด้านหน้ากระจกแท้เดิมนะครับจากศูนย์ Honda เป็นอะคูสติกกา2ชั้นติดตั้งงานฟิล์มมาแล้ว 40% ด้านข้าง 60% ให้ดูงานภายในนะครับถ้าใครกำลังมองหารถสไตล์7ที่นั่ง MPV ในราคา 310,000 บาทคันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 5,000 บาทครับสนใจติดต่อหาผมได้เลยนะครับเซเมงครับที่เบอร์ 064-146-6023 นะครับเบอร์โทรนี้ add ไลน์หาผมได้เลยนะครับต่อมาผมพามาชมดูภายในนะครับนี่คือสภาพได้เข้าได้เป็นงานเบาะหนังแล้วนะครับพวงมาลัย multifunction หน้าจอกล้องมองหลังเชื่อมต่อบลูทูธมีให้ครับรุ่นของตัวท็อป RS จะได้เป็นงาน Air Auto เกียร์เป็น CVT กุญแจเป็นงาน keyless นะครับผมมีให้2ดอกให้ดูสภาพได้เข้าสวยๆเดิมๆรถผู้หญิงใช้งานสภาพเดิมสวยเลยคันนี้ครับกล้องบันทึกด้านหน้ามีให้เรียบร้อยนะครับผมไล่ให้ดูแกะโครงสร้างครับให้ดูสภาพโครงสร้างเดิมๆนะครับไม่มีเรื่องของการนะครับ ชนนะครับด้านข้างนะครับหรือเรื่องของการแกะของตรงงานของน็อตสครับเพจนะครับเลขตัวถังตรงสำหรับทุกอย่าง
ไม่มีรอย
คู่มือของการใช้งานครับคันนี้ให้ครบเลยรถบ้านนะครับมือเดียวนะครับสภาพเดิมสวยเลยถือว่าลูกค้าเก่าดูแลรักษาอย่างดีนะครับคันนี้ครับให้ดูแผงประตูด้านข้างนะครับกระจกและรองไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกมีให้ ผมไล่ให้ดูตามซอกตามมุมนะครับตะเข็บแท้เดิมนะครับไม่มีริ้วรอยของการชนโครงสร้างเลยตะเข็บแท้ซิลิโคนเดิมดูยังไงนะครับทำการจิกเข้าเห็นรอยเล็บนะครับนี่คือตะเข็บแท้ซิลิโคนเดิมจากโรงงานต้องไม่แข็งเกินไปหรือนิ่มเกินไปนะครับลูกยางขอบประตูนะครับสภาพเดิมนะครับด้านหลังเลยแถว2นะครับให้ดูสไตล์ของตัว MPV 7ที่นั่งถือว่าถ้าใช้งานและคันนี้ราคาดีนะครับผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 5,000 บาท ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจหรือกำลังมองหา7ที่นั่งไว้ใช้งาน นี่คืออีกหนึ่งทางเลือกครับของราคาที่คุ้มค่า 310,000 บาทเท่านั้นครับเบาะแถว 2 ปรับพับได้นะครับ 60 40 ให้ดูงานเบาะแถวหลังนะครับสภาพเบาะภายในนะครับสวยๆเลยนะครับไม่มีรอยย่นเลยนะครับได้เป็นงานเบาะหนังสีน้ำตาลแล้วนะครับให้ดูงานโครงสร้างนะครับหัวน็อตแผงประตูด้านหลังฝั่งซ้ายไม่มีการแกะการขยับนะครับกระจกเลื่อนลงไฟฟ้าแล้วนะครับไล่ให้ดูลูกยางขอบประตูนะครับเดี๋ยวผมการครับแก้ไขงานครับให้ด้านหลังนะครับสภาพแม็กนะครับได้แม็กจัดทรงล้อด้วยสปู15 นิ้วแล้วยางปี 2023 ด้านท้ายไฟเดิมๆนะครับไม่มีรอยแตกหรือรอยร้าวกล้องมองหลังมีให้เรียบร้อยให้ดูด้านบนนะครับมีงานสปอยเลอร์พร้อมงานไฟเบรกที่3แล้วเสาสัญญาณด้านบนมีให้เรียบร้อยให้ดูงานฝาท้ายโลโก้ของตัวรุ่นท็อป RS ครับมีให้ทั้งสองฝั่งนะครับ ด้านหลังฝาท้ายนะครับให้ดูนะครับงานฝาท้ายเดิมๆนะครับไม่มีการแกะหรือการขยับนะครับซื้อรถทีนะครับรถมือสองก็ต้องซื้อกับทางบริษัทชั้นนำครับที่ไว้ใจได้บริษัทรถยนต์ครับของเราเปิดมามากกว่า 25 ปีรถของเราทุกคันรับประกันโครงสร้างนะครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อนะครับหรือไฟไหม้แน่นอนเล่มของเราไม่มีชำรุดสูญหายนะครับแล้วก็เรามีมาตรฐานของการตรวจสอบนะครับโครงสร้างของทางบริษัทครับ Good Inspection ครับเข้าตรวจสอบโครงสร้างตัวรถครับให้อีก224รายการนะครับฉะนั้นแล้วลูกค้าสบายใจได้ครับว่ารถของทุกคันมีการตรวจสอบครับแพลตฟอร์มโครงสร้างให้ลูกค้าดูแบบละเอียดได้นอนนะครับต่อมาให้ดูฝาท้ายฝั่งขวานะครับไม่มีการแกะหรือการขยับนะครับหัวน็อตสภาพเดิมนะครับซอกในเดิมๆด้านท้ายเป็นเจ็ดที่นั่งนะครับเบาะที่สามารถทำการปรับพับลงไปได้นะครับพื้นที่นะครับของตัวด้านหลังนะครับเวลาทำการปรับพับเบาะลงไปนะครับจะได้พื้นที่ระนาบนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมจะทำการปรับพับไปดูนะครับพื้นที่ใช้วางของก็ได้นะครับคันนี้ให้ดูนะครับ รูปของตัวมิกกี้เมาส์ด้านหลังผู้หญิงใช้งานครับรถคันนี้เป็นรถบ้านผู้หญิงใช้งานที่วางขวดน้ำแก้วน้ำมีให้งานลำโพงมีให้รอบคันแล้วด้านหลังมีให้เรียบร้อยนะครับให้ดูสภาพหลังคาแอร์คอนโซลที่2ด้านหน้านะครับมีให้ครบเลยปรับ speed ได้ปกติเลยนะครับ ต่อมาผมพาไปดูผิวพรรณฝั่งขวานะครับสภาพสวยๆเดิมๆเลยนะครับให้ดูโครงสร้างนะครับตามซอกตามมุมทุกรายละเอียดนะครับผมครับดูคลิปนี้จบตัดสินใจได้เลยนะครับว่ารถครับสภาพสวยๆ MPV 7ที่นั่งไว้ใช้งานราคานี้ 300,000 ครับ 10,000 บาทรถปี17จดทะเบียนปี18นะครับถือว่ารถไม่ได้ปีเก่าไปเลยครับใช้งานประมาณครับ 6-7 ปีราคาผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 5,000 บาทเท่านั้นถ้าคนท่านใดสนใจนะครับหรือกำลังมองหาสไตล์ MPV 7ที่นั่งไว้ใช้งานนี่คืออีกหนึ่งทางเลือกครับของตัวรถครอบครัวที่น่าใช้งานนะครับในราคา 310,000 บาทครับผู้ที่ของลูกค้านะครับไปว่าเป็นพนักงานบริษัทครับข้าราชการรัฐวิสาหกิจทุกๆอาชีพค้าขายครับเกษตรกรสามารถออกรถได้นะครับลูกค้าที่มีเครดิตครับดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ 4 ปี 2.49 นะครับสามารถผ่อนได้สูงสุดถึง 7 ปี 84 งวด ในราคาเรทผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 5,000 บาทเท่านั้นครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจครับหรือกำลังมองหาครับอีกทางเลือกของรถ7ที่นั่ง ราคาประหยัดผมบอกเลยว่านี่คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับต่อมาผมพามาดูภายในฝั่งคนขับโครงสร้างครับหน้าเสา A ฝั่งขวานะครับ ให้ดูนะครับ หัวน็อตไม่มีการแกะการขยับนะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าและเซ็นทรัลล็อกมีให้จอดได้ลงได้เป็นงานไฟฟ้าได้งานออโต้ฝั่งบานคนที่ขับไล่ตามซอกตามมุม นี่คือสภาพแรกเข้านะครับผมทำการปั๊มสปาช่วงล่างเก็บงานริ้วรอยงานครับด้านนอกด้านในให้ปรับสภาพภายในให้นี่ครับให้ดูนะครับคันนี้ใส่ปลอกพวงมาลัยหุ้มมานะครับถือว่าลูกค้าท่านเก่าดูแลเรื่องของตรงงานหนังพวงมาลัยอย่างดีเลยนะครับกุญแจ keyless ผมมีให้2ดอกนะครับปุ่มของตัวครับ Engine Start ครับอยู่ด้านขวามือระบบ Traction Control มีให้มีที่วางสิ่งของครับหรือวางเหรียญด้านหน้าให้เรียบร้อยแล้วขออนุญาตทำการ start ฟังเสียงเครื่องยนต์ นี่ครับสภาพเครื่องยนต์เดิมๆเลยเครื่องรอบนิ่งๆเลยนะครับคันนี้นะครับ รองรับน้ำมันนะครับที่เป็นของตัวครับ E10 แล้วนะครับเลขไมล์เพียงแค่ 180,000 โลนะครับถือว่านะครับไม่ได้เยอะมากเกินไปสำหรับปีรถปี 2017 นะครับจด18นะครับหน้าจอดิจิตอลฝั่งขวานะครับคันนี้นะครับหน้าจอนะครับเป็น TFT ปรับสีได้ปกติเลยนะครับ หน้าจอ touch screen เชื่อมต่อบลูทูธที่มีให้มานะครับคันนี้นะครับให้ดูหน้าจอเชื่อมต่อบลูทูธได้กล้องมองหลังมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับงานแอร์ได้เป็นงานออโต้นะครับแล้วก็ด้านล่างจะมีนะครับช่อง USB ไว้ใช้งานเกียร์เป็น CVT ที่วางขวดน้ำแก้วน้ำมีให้นะครับเบรกมือนะครับเป็นงาน manual คู่มือของการใช้งานครับคันนี้มีให้ครบเลยให้ดูสภาพหลังคา สภาพสวยๆเลยไม่มีริ้วรอยเจิมยันครับหรือริ้วรอยเปื้อนเลยนะครับราคาดีนะครับคันนี้ผมบอกเลยเป็นรถเทิร์นลูกค้าผู้หญิงใช้งานสภาพเดิมครับมือเดียวสวยนะครับในราคาเพียงแค่ 300,000 ครับ 10,000 บาทครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจหรือเรามองหารถ MPV 7ที่นั่งไว้ใช้งานในบ้านนะครับกับราคาผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 5,000 บาทสนใจคันนี้นะครับติดต่อหาผมเลยนะครับเซอร์เมงครับที่เบอร์ 064-146-6023 นะครับเบอร์โทรนี้นะครับ add ไลน์หาผมนะครับเซอร์เมงได้เลยหรือเข้าดูรถและทดลองขับได้เลยที่ทางบริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินวงศ์46 นะครับที่ตั้งอยู่ตรงแถวท็อปแยกมีนบุรีนะครับเขตหนองจอกนะครับขับมานะครับแถวนะครับทางไปครับ8 ริ้วนะครับเห็นปตท.ตรงข้ามนะครับอยู่เทิร์นแรกก่อนถึงอีซูซุป้ายแดงจะเห็นเลยโชว์รูมครับอาณาจักรของโทเพชรยนต์นะครับมีรถให้เลือกมากกว่านะครับ500 คันนะครับจะเห็นทางศูนย์ไทยพัฒน์เรื่องของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวนะครับที่ตรวจสอบระบบเครื่องยนต์นะครับไฟฟ้าช่วงล่างให้ลูกค้า 100% ก่อนส่งมอบนะครับต่อมาผมพามาชมนะครับและดูในส่วนตรงงานห้องเครื่องนะครับด้านหน้านะครับ เครื่องยนต์เนี่ยครับนี่คือสภาพแรกเข้าใหม่ๆนะครับเดี๋ยวผมทำการปรับสภาพให้เครื่องยนต์ i-VTEC นะครับขนาด 1.5 นะครับ100ครับ17 แรงม้าที่มานะครับคันนี้รองรับน้ำมันครับที่เป็นครับ E 20เรียบร้อยแล้วให้ดูสภาพเครื่องยนต์รอบเครื่องนิ่งๆเลยนะครับลูกค้าท่านเก่าดูแลรักษาอย่างดีเลย เรื่องของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวนะครับ ทุกอย่างเช็คตรวจสอบทุกอย่างครับก่อนส่งมอบอยู่แล้วนะครับ ให้ดูรอบเครื่องนะครับยางแท่นเครื่องนะครับ ไม่มีสึกไม่มีหลอเลยนะครับคันนี้นะครับ สภาพงานฝากระโปรงนะครับเดิมๆนะครับไล่ให้ดูนะครับ งานแก้มฝั่งซ้ายนะครับ สภาพเดิมๆนะครับพวกงานด้านล่างเศษฝุ่นผมทำความสะอาดให้นะครับ แต่ให้ดูก่อนนะครับ งานคานด้านหน้า เดี๋ยวแบตเตอรี่ผมเช็คค่า CCA ให้ใหม่นะครับ ถ้าต่ำมาตรฐานผมเปลี่ยนลูกใหม่ให้นะครับ พวกงานฝุ่นนะครับ พวกนี้นะครับ แล้วก็งานหัวนะครับในส่วนของหัวขั้วแบตผมทำความสะอาดให้เก็บงานให้ขาด้านหน้าเดิมๆสวยๆนะครับคันนี้ไม่มีคดไม่มีงอนะครับ ไม่มีนะครับริ้วรอยของการชนโครงสร้างนะครับ ให้ดูงานครับฝากระโปรงสติ๊กเกอร์มอกนะครับ อยู่ครบเลยนะครับ เดี๋ยวก็สมอนครับผมปรับสภาพให้หมดไม่ว่าจะเป็นงานภายในภายนอกนะครับ พวกงานล้างช่วงล่าง ปรับสภาพภายในเบาะนะครับ ตรวจสอบเช็คระบบเครื่องยนต์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับ เรามีบริการของการจัดส่งครับรถถึงนะครับหน้าบ้านแน่นอนนะครับ และก็มีการส่งรถสไลด์ให้อยู่ตามที่อยู่ของลูกค้า ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับกำลังมองหาอีกหนึ่งตัวเลือกของตัวรถ MPV 7ที่นั่งในราคาประหยัดเพียงแค่ 310,000 บาทครับ กับ Honda Mobilio 1.5 RS ตัวท็อปปี 2017 จดทะเบียนปี 18 ครับ รถบ้านมือเดียวนะครับ รถเทิร์นผู้หญิงใช้งานสภาพเดิมสวยมาพร้อมราคาผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 5,000 บาทครับ สนใจที่โทรจับจองเจ้าของได้เลยที่เบอร์ 064-146-6023 นะครับ เบอร์โทรนี้ครับเซเมงครับดูแลเคสตั้งแต่ต้นครับจนจบได้นอนนะครับ ปรับสภาพภายในภายนอกเก็บงานให้100%ลูกค้าก่อนส่งมอบ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อหาผมตามเบอร์โทรล่าง หรือแอดไลน์หาผมก็ได้นะครับทักเข้ามาสอบถามครับกับทางผมเซเมงก่อนได้เลยครับ ผมดูแลรายละเอียดเคสครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวรถหรือเงื่อนไขต่างๆของการจัดแผนนะครับกับทางลูกค้าก่อนเลยนะครับยินดีนะครับให้คำปรึกษาและดูรายละเอียดรถครับตั้งแต่ต้นจนจบได้นอนนะครับ ก็จากกันนะฝากรถแชร์นะกดติดตามนะครับกับทางครับช่องครับเม้งพยนต์ครับศูนย์รถมือสองครับเพื่อจะไม่พลาดอัปเดตโชว์สวยๆคันถัดไปนะครับ วันนี้ครับทางเม้งนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ